ท่านเพื่อนพระวิษุสมาเนทั้งหลายได้ <c oughs> ย่ายโยงพทธบริษัทผู้รับฟังทุกคนนั่งฟังกันอยู่ทุกๆวันสำคญัญนีือย่างเออเรามาฟังกันไว้เรื่อย,อย <c oughs> ค่อยๆทำให้เรื่อยๆืยเรื่องบารมีสิบประการนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ฟังเพื่อเป็นการรู้เรื่องอย่างเดียวต้องการทุกคนค่อยๆปฏิบัติให้ได้ ผมถือว่าผมพูดว่าต้องค่อยๆปฏิบัติให้ได้ถ้าเราอยากหักโขมในการปฏิบัติจริงๆแนละ้นมันไม่ได้ก็ขอย้อนไปถึงการใช้ปัญญาบารมีต่อไปวันนี้อยากจะให้จบจะจบถ้าไม่จบก็ไม่ทราบ <c oughs> ปัญญาบารมีแต่ความจริงจะย้ดให้จบจะจบไม่ได้จะย่อๆพอเข้าใจกันบ้างแล้วก็ทุกท่านไปค้นค้าใช้ปัญญาพิจารณากันเอง เพราะว่าการถึงบัญญาบารมีถ้ากล่าวถึงว่าเราเข้าถึงชั้นอุดมขั้นที่สองตามที่พูดมาแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ก็มาคุยกันต่อไปว่ากับความดีที่พูดเมื่อวานนี้จบลงไปแล้ว <c oughs> ทำได้ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมอีกชาติหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องเป็นสองอย่างไม่เกิดเป็นมนุษย์เมื่อไร เป็นอาหารหันต์เมื่อนั้นชาตินั้นเป็นอาหารหันต์แม่ท้านทีคนที่มีปัญญาเขาก็ต้องคิดต่อไปว่าการเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเนี่เนาุ่งาแมเบได้เป็นพระอาหารหันต์ความจริงพระอาหารหันต์นี่ก็มีความรู้สึกทางด้านปภาษาเท่าๆกับคนธรรมดาคือนหนึ่งพระอาหารหันต์ก็มีความหิว สองพระหันก็ปวดอุจาระปัสสาวะสามพระหันร้อนก็รู้หนาวก็รู้ป่วยไข้ไม่สมบายก็มีพระรหันท่านแก่ก็ได้ร่างกายพระหันพังก็ได้รวมความว่าถ้ามาเกิดเป็นคนถึงไม่อย่าเป็นคนชาติเดียวและไปอรหันเป็นคนอยู่นั่นร่างกายเป็นหลันร่างกายก็เป็นร่างกายของคน มันก็มีต้องมีทุกขเวทนาอย่างคนท่านที่ใช้ปัญญาบรามายัยบรมมีจริง,รงๆก็ต้องคิดต่อไปว่าถ้าเรายังต้องมาเป็นคนอีกหนึ่งชาติชาติหนึง่งไม่ใช่หนึ่งวันถ้าอายุยืนนานยังแปดสิบปีเหมือนพระพุทธเจา้าหรือร้อยยี่สิบปีเหมือนนางวิสาขาหรือพระสุขสมเณีหรือพดดิตสมนเณนี เราก็ต้องทนทรมานถึงแปดสิบปีร้อยยี่สิบปีถ้าชีวิตยังมีคนที่มีปัญญาบรารมีจริงๆเขาจะไม่ยอมหยุดจะไม่ยอมอิ่มอยู่แค่นั้นดูตัวอย่างพระโมคคัลลาในภาษาที่บทพระอาหารหลันทั้งหลายท่่นก็จะก้าวต่อไปว่าทำยังไงหนอถ้าเราตายจากความเป็นคนแล้วไม่ต้องมาเกิดเป็นคนใหม่ ถ้ามันยังจะเกิดใหม่เข้ามันค้างแท้แค่เทวดาและคนถ้าปานิพานไม่ได้ก็ต้องรวบรวมกําลังใจว่าการผ่อนปลนย่นเบาลงมาจากราคะความรักมันก็ยังมีรักอยู่นี่ความรักวีที่ไหนความสะเทืนใจมีที่นั่นตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชาเตยเตโสโ,โก ความเศรา้าโศกเสียใจเกิดจากความรักปียโตชายเตพยังภัยอันตรายจะมีขึ้นได้เพราะอาศัยความรักกลร่มค,ความว่าเราก็ยังมีทุกข์ในเมื่อเรามีรักเราก็ยังมีทุกข์ถึงแม้ว่าจะรักน้อยๆมันก็ทุกข์น้อยทนุกน้อยๆจะลืมนะถ้ารักบ่อยๆมันก็ทุกข์มาก ดูตัวอย่างน้ำฝนตกทีระยา,ยาดีะยาดเม็ดตนานแตะยังเข้ารองน้ำฝนก็ยากหน่อยเห็นชัดไปยังเข้ารองน้ำตาลเนะ่เขาทำน้ำตาลตะโนดแล้วน้ำตาลมะพราะ้าวเขาก็เอากระบอกไป้รองในช่อของตาลหรือมะพราะ้าวมันไม่ไหลโจ๊กมันจะไหลแปะแปะแปะ แต่ว่าเขาเปกระบอกไว้ลองตั้งต่อตอนเย็นตอนเช้าก็ไปเอากระบอกปรากฏว่ามีน้ําตาลเต็มกระบอกกะบอกก็ไม่เล็กเป็นกระบอกใหญ่จะเป็นอนุวัตน้ําตกที่ทยานทะยานสามารถทําระชนะไอเทมได้ชั้นใดถ้าความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์แม้ว่ามันจะรักเบาๆหรืรักทุกๆวัน มันไม่ใครยมันก็เพิ่มความหนักและความโกรธความไม่ชอบใจก็ไม่กันมันจะมีเบาๆไม่หนักแต่ว่าก็ยังหนักอยู่บ้างเหมือนกับเรามีแผลไม่โตแต่มีแผลเสีกิดดด้วยปลายเข็มมันก็ยังมีอาการเจ็บโทนจิตไม่ให้เป็นสุขข้อนี้มีออกมาชั้นใดนี่นความคนที่มีปัญญายก็คิดว่าถ้าเรายังจะต้องเกิดเป็นคนอีกชาติหนึ่ง ถึงแม้จะได้ปรนิพันธ์มันก็ยังเป็นทุกข์ทางที่ดีถ้าปรนิพันธ์ยังไม่ได้กรบไปค้างแค่เทวดาหรือพรหมดีกว่ากรนีต่างไงก็ต้องใช้กำลังใจสูงหน่อยแต่สำหรับท่านที่ได้ปกเพนิวาสานติยานเป็นขอไม่หนักถ้าใช่ตีต่างสัญญานก็ได้รู้เรื่องราวคนอื่นด้วยตีต่างสัญญา ดูเรื่องราวของเราด้วยปกเพนิวาสานติยานดูว่าความรักในระหว่างเพศทุกชาติที่เรามีอยู่มันมีความสุขและความทุกข์ร่างกายของคนทุกชาติมันมีความสะอาดหรือความมีสกปรกเวลาที่เราจะแต่งงานแล้วก็เลือกผู้หญิงต้องลักษณะอย่างนี้ผู้ชายต้องมีลักษณะอย่างนั้นมีสายอย่างนั้นมีสายอย่างนี้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องมีเทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้เราจริงชอบใจเราเลือกเคนที่สวยที่สงา่าตามที่เราชอบแต่แล้วว่าความสวยความสง่ามาทรงตัวไหมไม่กี่วันมันก็เสื่อมทั้งนี้พราะหมดสวยหมดสงา่าทำยังไงจ,จําใจจําเกินถ้ายังมีหลงอารมณ์พิกามารมณ์เข้าสนับสนุนเราก็ทุก เราอยู่ความสกปรกแต่เราเราไม่สะอาเราไม่ฉลาดไม่มีปัญญา <c oughs> เราก็มีความเข้าใจว่าความสกปรกทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นทุกข์แต่มันเป็นมันเป็นของสะอาดหลงความสกปรกว่าเป็นของสะอาดเช่นชมยินดีกับความสกปรกแต่ความจริงบางขณะก็รู้ว่าสกปรกแต่หน้ามืขึ้นมาเห็นเห็นขี้เป็นทองคํา ได้เห็นอุจจาระเป็นน้ําหอมมันเป็นอย่างนี้นี่คนที่มีปัญญาต้องคิดว่าไม่เอาตัดมันไปซะเลยในการตัดสเสลยใช่ะอะไรความรักใช่กายะตานุภติกับอสุภกรรมฐานบวกสกายะทิฏฐิเห็นว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสุขปรกโซโคโรค แล้วผคนี่สุดไอ้ร่างกายที่เต็มด้วยความสกปรกโสโครกนี้มันไม่มีอะไรดีและไม่มีอะไรสูงตัวเราบังคับมันไม่ได้เลยความจริงไม่ใช่ร่างกายของเรามันเป็นร่างกายที่กิเลสตัณหาปาทานสร้างขึ้นไม่มีอะไรดีเลยปัดกำลังใจเที่ยงมันคิดว่าสภาวะความสุขกปรกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกจิตก,ก็สลัดจากความรักในร่างกายของเรา นเมื่อสลัดจากความรักร่างกายของเราได้มันก็สลัดความรักร่างกายคนอื่นได้พ้าความรักจริงๆเนี่ยมันรักร่างกายเรามากที่สุดแทนที่เราจะรักคนอืน่นเมื่อตัดได้อย่างนี้อารมณ์มันจะสุขมากอารมณ์ความรักความดิ้นลนมันจะไม่มีไม่มีจริงๆนี่เราบรรดาทำบริษัทชายหญิงหลังจากนั้นก็เข้าไปตัด ปฏิฆาคือความไม่ชอบใจอารมความโกรธแต่ตอนนี้มันโกรธไม่จริง่ะอมตนมิยังมีอารมณ์ไม่ชอบใจมันเบามาจากอันดับที่สองแล้วอันนี้เป็นอันดับที่สามปัญญาก็เข้ามาพิจารณาว่าความโกรธเนี่ยทําให้จิตเป็นสุขหรือจิตเป็นทุกข์ความโกรธคือเกิดขึ้นมาเมื่อไรความโง่ก็มีมา่นั้นอารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่ได้ความวุ่นวาย คนที่มีปัญญาคิดว่าถ้าเราจะครบความโกรธว่าทําไมมันทวงใจใจเราให้เป็นทุกข์ทวงใจเราให้เดือดร้อนหาทางสลัดความโกรธที่ผมบริหารสีหรือกระสินสีกับสินสีนี่กระสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งเปน็นอารมณ์ชาญให้สกายกรารทิฏฐิพิจารณาว่าการโกรธโกรธใคร ก็ร่างกายคือธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟให้ร่างกายคนอื่นเนี่ยมันเป็นหุ่นร่างกายเราก็แค่หุ่นไอตัวจริงๆคือทิศมานกายภายในถ้าเราไปฆ่าให้ร่างกายภายนอกร่างกายภายในมันไม่ตายด้วยมันก็หาที่เกิดต่อไปแล้วถ้าการกำลังใจของโกรธไม่มีอารมไปสุขเริ่มโกรธ ที่แล้วก็เริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากจะด่าเขาบ้างอยากจะบ้าเขาบ้างอยากจะทรมานเขาบ้างอยากจะฆ่าเขาบ้างยังทําไม่ได้ใจไม่มีอารมณ์เป็นสุขมีแต่ความดิ้นรนกรวนวายพที่สุดเราเองเป็นผู้สังหารตัวเองที่ละน้อยแต่น้อยกินไม่ได้ร่างกายเขาทุดโทมนอนไม่หลับร่างกายเขาทุดโทมไม่ช้าโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน แล้วความทุกขเวทนามันเกิดขึ้นมันก็ตายวัะสุดก็ตัดสินใจเลิกโกรธซะดีกว่าใช้อารมณ์สังขารเราเปิีายายวางเฉยในขันห้าวางเฉยอารมณ์ในกระทกในอารมณ์ที่กระทกกะทั้งถือว่าอารมณ์ต่างๆเสียงก็ดีอาการก็ดีมันมีสภาพเหมือนควันไฟพุ่งขึนแล้วก็หายไปในอากาศจะไปสนใจอะไรก็ว่าโลกนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยโลกธรรมทั้งแปดประการ คนละาสตว์ที่เกิดมานี่มันไม่พน้นไม่พ้นโลกธรรมคือธรรมดาของโลกคือหนึ่งได้หลบับสองได้แล้วก็หมดไปสามได้ยศสี่ไม่ชาไมดยศก็หมดไปเขาเลิกใช้ห้านินทาหกสันเสริญเจ็ดสุขสุขคือกรรมมาสุข,ข,สขแล้วก็แปดทุกข์ อาการต่างๆของชาวโลกมันเป็นอย่างนี้จะเป็นธรรมดาของมันเราก็ไม่เกาะมันสักอย่างแต่นรกกธรรมแปดไม่เอาอะไรเลยคือถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ลาบก็ไม่ดีใจได้ยศก็ไม่ดีใจสเส้นิงก็ไม่ดีใจพวกความสุขก็ไม่ดีใจเพราะมันไม่ของไม่จริงถ้าสิ้นลาบไปสิ้นยศถูกตินทาหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อจิตใจยอมรับทับถีคำบรรดาเกิดขึ้นความโกรธความไม่ชอบใจปฏิฆะมังก็ไม่มีอารมณ์ก็เฉยจะวาจาจเรื่องการที่แสดงมาถ้าตัดความรักได้ตัดความโกรธได้มันสุขบอกไม่ถูกอารมณ์สมบายเบาบางบอกไม่ถูกสุขจริงจบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชาย,ยู่ ถ้าบรรดาเพื่อนไปสู่สมณเณนมันสบายจิตใจชุ่มชื่นเยือเกเย็นสบายหมดเห็นใครเดินไปเดินมาเขารักกันเขาควรกันถือว่าประเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกก็ไม่ทำหนีใครแลนดูถึงกําลังใจเราเราไม่มีคนรักเราไม่อยากรักมันก็มีความสุขสุขกันคนไน้อย่างของเขาสุขด้วยอามไม่เกิสิ่งของระบุคคลก็เราสุขด้น,นี้เป็นนิราศไม่ตะสุข สุขที่ไม่อิงอามิตคือสุขโดยเราอารมณ์ของเราทำมีความเยือกเกย็นเล่าสุขกว่าถ้าทําได้อย่างนี้คนที่มีปัญญาประเภทนี้ตายจากความเป็นคนไม่กลับมาเกิดเป็นคนอีกแล้วเรื่องอบายภูมินั้นไม่ต้องพูดกันตายจากชาตินี้ไปเป็นเทวดาหรือหมก็บําเพ็ญบารมีจากเทวดาหรือผมไปนิพพานเลย อันนี้ยังมีความสุขมากค้นจากร่างกายที่เป็นทุกข์ไปเป็นกายเทวดาแล้วผมก็เป็นกายที่เต็มไปด้วยความสุขไม่มีอาการทุกข์อะไรเกิดขึ้นแต่ว่าคนนี้มีปัญญาบารมีเต็มท่านก็ยังไม่พอใจอีกไม่พอใจนี่ไม่ใช่โกรธหมายความยังไม่เต็มความต้องการว่าความปรารถนาความต้องการยังมีมากกว่านั้น ต้องคิดต่อไปว่าถ้าเรายังเป็นเทวดาหรือพรหมการที่จะก้าเข้าไปสู่นิพพานก็ต้องไปใช้กําลังใจกันอีกต้องไปตัดกันอีกมันก็ยังมีสิ่งโมหมองขือกิเลสบางส่วนแม้แต่บางแสนบางแตยความจริงกิกเลสจะบางแสนบางก็นองคิดถ้าผ้าขาวทั้งผืนถ้ามันขาวสะอาดจริงๆแล้วราคาราคาไปราคาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บังเอิญขาวสีดำดำสีเขียวเขียวสีเหลืองสีแดงนิดเดียวมาแต้มนิดเดียวในผ้าขาวพื้นนั้นเขาก็จะตำหนิว่าผ้าขาวพื้นนี้มีตำหนิถ้าจะไปขายให้ใครถูกตัดราคาเร็วถ้าขาวต้อาจราคาหนึ่งบาทแต้มนิดเดียวอาจจะเหลือสองสตางหรือยี่สิบ้าสตางค์ คนที่มีปัญญาก็ต้องคิดต่อไปว่าถ้าเรายาต้องเกิดเป็นเทวดาด้วยผมก็ต้องใช้กําลังเหนื่อยอีกไอ้ความชั่วนิดหนึ่งไม่ควรจะมีนี่มีปัญญาจริงๆนะปัญญาเต็มเราต้องการไปที่สุดของความทุกข์พบแต่ความสุขจุดเดียวนั่นคือนิพพานจะทํายังไงต่อไปจรยิงงวิชาแปดประการยานแปดประการนี้คบควบกูกันไว้ ใช้ตามเวลาที่สมควรแต่ผมจะไม่แนะนําในที่นี้เนี่ยครูเขาแนะนํามาแล้วนี่เราก็ใช้ปัญญาเขาห้ามหันหนึ่งรูปฌานก็ดีสองอรูปฌานก็ดีความจริงเป็นของดีมีกําลังรูประชานและรูปฌานนี้ถ้าเรามีแล้วมันตัดนิวรณ์ไม่เข้ามากลนใจมันก็มีความสุขแต่ว่าเราเผลอไม่ได้ มันมีสภาพเหมือนกับคนกดคอเสือกดคอเสือไว้เสือก็กัดไม่ได้แต่ต้องใช้กําลังกดถ้าว่ากําลังเราอ่อนตัวลงมาเมื่อไรหรือว่าเผลอเมื่อ,อไรมันก็แว้งกัดใหม่ถ้าว่าเราระวังไว้มันจะกัดไม่ถนัดมันก็เจ็บที่กัดวิดวิดเราก็ต้องคอยหลบเสียเวลามีความเหนื่อยต้องระวังตัว ท่านี้สำหรับชาลโลกีต้องชาโลกีเป็นการเพราะกำลังหมื่คนเพาะกำลังกายปัญญาเหมือนกับมตรที่มีคมกลา้าเข้าปราบราสามศัตรูฉะนั้นเราจะไม่หลงอยู่แค่ปฐมมยันเดียวแค่รูปประชานและอารูประชานรูปประชานและอรูปประชานต้องมีแต่ความดีไม่มีแค่นี้เราต้องการสูงขึ้นไป ก็ใช้ปัญญากำลังปัญญาคารุปฌานและรูปฌาน <c oughs> ข้าประหัสระหารกิเลสโดยคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือไม่รูปฌานที่เรียกว่าอากินจัญญาเจตน,นะพิจารณาตามความเป็นจริงว่าโลกนี้ทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือคนตายหมดสัตว์ตายหมดว่าตถุธาตุพังหมดเป็นที่สุด เราจะต้องการอะไรกับการเกิดกในโลกนี้อีกในทเทวโลกและผพมโลกเหมือนกันก็ไม่มีอะไรเหลือเทวดาที่ไปอยู่เมืองสวรรค์ก็ดีพระพรหมที่อยู่เขตพรหมก็ดีก็ไม่มีใครอยู่ประจําได้นานหมดบนวสนวาบารมีก็ลงมาไม่เป็นเรื่องเราต้องใชอารมณ์ในสัญญานาสัญญาเจตนาะ กดอารมณ์ไม่สนใจโลกมนุษย์โลกเทวโลกธรรมโลกทำเฉยเสียแล้วก็เข้าไปตัดมานะการถือตัวถือตนให้มานะการถือตัวถือตนแล้วก็เอสาสกายยทิฏฐิกขมาเปรียบว่าคนเราที่เราเห็นเราเห็นมันดีกว่าเราเสมอเราเร็วกว่าเรามันมันถูกต้องตรงไหนความจริงไม่ถูกไม่ต้องเลย การเข้าไปเปรียบกันมันเป็นอารมณ์หนักทึ้งวิเลตเป็นความชั่วไปยุ่งกับคนอื่นเขาเราไม่สนใจกับเขาซะเลยเขาจะดีเขาจะชั่วมันเป็นเรื่องของเขาเราสนใจอย่างเดียวว่าตัวของเราเนี่ยเราหลงในตัวเราหรือเปล่าร่างกายมันเลวเราคิดว่าเราดีหรือเปล่าร่างกายมันสกปรกเราคิดว่า,าสะอาดหรือเปล่า ร่างกายนี้มันจะต้องพังในที่สุดมันลดก็ดีสัตว์ก็ดีที่เป็นเพื่อนเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดีเราก็จะจังจากกับมันไปใช้กําลังใจเข้ามาตัดอารมณ์ตัวนี้มีประโยชน์คิดว่าร่างกายไม่มีประโยชน์เลย <c oughs> เรามีทุกข์ก็คือร่างกายร่างกายเป็นศันตรูตัวสําคัญของเราเราไม่ต้องการมันอีกแค่นี้ดีแล้วต่อไปก็ขอสาวกโกงสมเด็จพระประทุทีแก้ว ใช้ปัญญาเขาห้าหั่นอุตจักรคืออารมณ์ฟุ้งมันก็ฟุ้งไม่ไกลมันฟุ้งง่ายๆแค่ขี้เกียจเท่านั้นเองตัดสินใจว่าเราจะไม่ยอมวางอารมณ์ไม่อยอมใ้าาอารมณ์ใส่ไปส่วนอื่นเราตั้งจันจุดเดียวคืออารมณ์ของปนิพานเราจะไม่หวังเป็นมนุษย์เทวดาลต่อไปใช้ปบเพนิวาสานุทยานกับตีต่างสิยาน ดูว่าเทวดาแล้วผมเราเคยเป็นมาแล้วคนอื่นก็เป็นมาแล้วทําไมถ้ามันนั่งให้มันเมื่อยเมื่อ,อยกาอย,ยอย่างนี้ไม่ยิวไมโหอย่างนี้ก็เพราะบุญบาร,รมีหมดมันก็หล่นลงมานี่ต้องการอะไรมันสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือได้พานยึดอารมณ์ให้เด็ดเดียวไว้เป็นเอกสตารมณ์เอกาตารมณ์คือเรามีอารมณ์อารมณ์เดียวเราจะไม่แวะที่ไหนอีกตายชาตินี้ไปขอพระนิพพาน หลังจากนั้นก็ตัดกำลังใจร้ายคือกิเลสร้ายที่ทําให้องโง่คือตัวอวิชชาอาวิชชาสมเด็จพระสัมมาวุทิเจ้าทรงตัดว่าแยกเป็นสองสับในขันธวัตว่าฉันทะกับราคะตัดอวิชชาคือตัดฉันทะความพอใจการพอใจในการเป็นมนุษย์ไม่มีสําหรับเรา พอใจในกายเมตตด,ดาและพรมไม่มีสำหรับเราให้มันไม่มีจริงๆราคะอ็นว่ามนุษย์ทั้งโลกสวยสดทุงามเทวโลกกับพรมโลกสวยสดทุงามน่าอยู่ไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุด,ดียู่คณิพานก็มีอารมณ์ปลอดอารมณ์ปลอดในที่นี้ในสุดก็ไม่มีอารมณ์เกาะเข็นคนก็สักแต่ว่าคนไม่สนใจเรื่องความสวยสดทุ่งาม และเห็นละทรัพย์สมบัติก็สักตะวัเห็นทรัพย์สมบัติดีมีประโยชน์เราได้ใช้มันแต่ว่าชาเราก็ตายจากมันตายแล้วเป็นของใครก็แทงไม่ติดจึงเกินไปได้เห็นคนทําทํทำไม่ดีพูดมาดีก็ไม,ไ,มไม่สะเทือนใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสคนที่มีกิเลสจะเอาดีอะไรก็ต้องเป็นอย่างนี้ดีบ้างั่วบ้างแต่ดีมากกว่าชั่วไม่ขอโทษชั่วมากกว่าดี ดีน้อยกว่าความชั่วความชั่วเขามีมากกว่าวันหนึ่งอาจจะดีทั้งสองสามนาทีแต่ชั่วเต็มชมั่วโมงอันนี้อย่างนี้เป็นต้นเมื่อมองดูต่อไปว่าอะไรบ้างที่เราควรจะเกาะมันไม่มีแล้วจิตก็โปร่งมีอารมณ์สบายถ้าถามว่าอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกอารมณ์อะไรอารมณ์อย่างนี้จริงๆถ้าเรียกว่าอารมณ์อารหันต์ แปลว่าอารมณ์ละันจะไป็นอันนั่นไม่ก็ตามก็จะไปสนใจสนใจอย่างเดียวคือวางเฉยทุกอย่างให้ได้ที่เรียกว่าสังขารูปีขายานับแรกนำนิพพยานเบื่อหายความเรียงพบเพิ่เบื่อก่อนล้วต่อไปก็วางเฉยของที่ไม่ดีทั้งหมดในโลกฉันไม่ต้องการถ้าสมบัติในโลกมันจะพัดไปบ้างหายไปบ้างหกห้ยหกตกหล่นก้มห้าหายห้หหกตกหล่น ้ใครพูดให้ไม่ชอบใจใครทาให้ไม่ชอบใจความสะเทือนใจนี่ไม่มีมันเฉยนึกถึงว่าธรรมดาของชาวโลกจะเอาดีอะไรกับชาวโลกชาวโลกไม่มีอะไรดีชิงที่ดีที่สุดคือพระอริยเจ้านั่นคือพระอรหรันตัดชินใจเพื่อนีจใจเราก็ม็นสุขใครเข้าว่าอะไรมาก็ช่างมันเขาด่าก็ช่างเขาชมก็ช่าง มีกินมากกว่าช่างมีกินน้อยกว่าช่างที่มีความพอใจแก่ก็ช่างป่วยไข้ไม่สมบายก็ช่างอยากจะตายก็เฉิญที่จะไปนิพพานถ้าทําได้อย่างนี้บรรดาญาติโยนทุกท่านที่น่าฟังและไม่สุดสมานเลจิตเราจะถึงยอดถึงความสุขนั่นคือนิพพานแต่ว่ามาปัญญาบร,รมีก็ขอจบก,กันเพียงเทาง่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีเดบันดาแต่พุทธศาสนิกชจจนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี